ป๊าป๊าไปแล้ว โหเราถึงบ้านยักษ์กันแล้วทุกคน ดูสิบ้านเขามีแบบ มีถั่วเต็มบ้านเลยพี่วิน โห พี่วิน อย่าทำเขาตื่นเชียวนะ คะ สนุกค่ะ โอเค ค่ะไปเลยค่ะไป จับดีๆนะ จับดีๆนะป๊าป๊าโดนลุมป๊าป๊าโดนลุม ป๊าป๊าโดนเด็กๆลุมนะคะ ว้าว ตอนนี้เรากำลังต่อคิวไปเล่นสไลเดอร์นะทุกคน อันนั้นลินเดินไปเขาหนาวหนาวหนาวมาก หนาวแบบเกิดมาไม่เคยหนาวขนาดนี้มาก่อน หนาวที่สุดในชีวิตแล้วอะ สวัสดีครับพี่วินวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับผม Dream world พี่วินอยากเล่นอะไรครับ หิมะเหรอ โอเค ว้าว อยากเล่นรถไฟ Are you ready?
เยอะไม่
ว้าว
ถ้าคนเดียวต้อง yes I am
อ๋อเหรอ โอเค
ก็แม่
ค่ะ
ถ้าพร้อมกันต้อง yes we are yes I am
ครับผม ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเลือกกันว่าเราจะเลือกเป็นบัตรอะไรนะคะ โซนนี้อยู่ข้างหน้าของ Dream World ซื้อบัตรกันก่อน นี่เราซื้อบัตรมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเป็นบัตรสามใบนะคะ ส่วนน้องละลิน สูงต่ำกว่า เก้าสิบ เข้าฟรีนะคะ นี่เราก็อยู่ในส่วนของข้างหน้าของ Dream World แล้วนะคะป๊าป๊าก็เข็นน้องไปแล้ว ค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ ลืมลืมลูก <laughs> ลืมลูกแล้วหนึ่ง โอ้มีใครมาแอบดูเราตรงนี้
ได้ไหม
นั่งตรงไหนคะ
เนี่ยพี่ขอนั่งตรงนี้ก่อนได้ไหม
โอเค
ที่มีคนอ่านหนังสือนะ
เรามาถึงจุดแลนด์มาร์กแล้วทุกคน ว้าว พี่วินเห็นยัง เห็นไหมเนี่ยทำไมทำหน้าอย่างนั้น ไปเลย นี่เราก็มาถึงน้ำพุแล้ว โหป๊าวิ่งเลยอะ น้ำพุแห่งคู่รัก แม่ว่าเราไปดูแผนที่กันก่อนนะคะ เพราะว่ามันกว้างมากเลยทุกคน นี่บรรยากาศนะคะ ไหนพี่วินอยากไปไหนก่อนครับ
หิมะ
หิมะเลยเหรอ หิมะนี่มันอยู่โซนแบบ โหไกลอยู่นะสามสิบสองเลย ถึงห้าโมงเย็นอ่ะป๊าป๊า
หนากินน้ำไป
เอาอยากขี่รถไฟ น้องลลินอยากไปไหนก่อนคะ
นากินน้ำไป
อยากขี่รถไฟพี่วินอยากไปไหนก่อน
หิมะ
หิมะ
ถ้าถ้าพี่ ใบหิมะเสร็จแล้วพี่ก็จะมาอันนี้ต่อ
อันนี้คืออะไร
ดูแม่
เนี่ย อ๋อ action น่ะเหรอ
ใช่ดูแม่
โอเคได้เลยครับ
ดูแม่แน่มอน
โอ้ โหเราถึงบ้านยักษ์กันแล้วทุกคน ดูสิบ้านเขามีแบบ มีถั่วเต็มบ้านเลยพี่วิน ถั่วเขาเต็มบ้านเลย เห็นไหม เราต้องเข้าไปดูหน่อยแล้วว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอเค ใคร
นอนตรงนี้เนี่ย จะมานอนตรงนี้
<laughs> เอาไปทุบเขาซะงั้น
บอม
ของปลอมแล้วโอ้โหเขาร้องไห้ไม่ได้เลยชิรุน่าดิ ว้ายกลกล
พี่ขอถ่ายด้วยนะ
<laughs> ค่ะ ว้าว
แอปเปิ้ล
แอปเปิลใหญ่ แอปเปิลยักษ์เลย
กินไม่ออก
ตอนนี้เราจะเข้าบ้านยักษ์กันแล้วทุกคน ว้าว พี่วินดูใครกำลังนอนอยู่
อยาก
ยักษ์กำลังนอนอยู่ แต่ถ้าเราเสียงดังอ่ะ
อยาก
เราจะตื่นขึ้นมาไหมอ่ะ
ไม่ของปลอม
อ๋อโอเค <laughs> ของความแล้วลินกลัวไหม
โอ้มีเตื้องด้วยมีเตื้อง
กลัวยักษ์ไหม โอ้ เสื้อยักษ์ตัวใหญ่มาก อันนี้คือเก้าอี้ยักษ์นะทุกคน ว้าย รอยเท้ายักษ์เข้ามือภวินเลย ดูมือภวินเอาเทียบหน่อย โอ้ยเท่าหนึ่งนิ้วอ่ะ เท่าหนึ่งนิ้วของของยักษ์ ว้าว โอ้พี่วินกำลังเข้าไปอะไรอ่ะ ในนั้นคืออะไรครับ มันคือถ้วยน้ำชา ใช่ไหม พี่วิน พี่วินดูนี่ พี่วินรู้จักไม้ขีดไฟไหม
ไว้ขีดไฟ
เออเนี่ย คือไม้ขีดไฟยักษ์ ใหญ่มาก ว้าวเตาไฟ
ได้นะร้อนเลยนะ
นี่คือเตาไฟยักษ์มันร้อนไหมอะป๊าป๊า
ไม่ร้อน
ร้อนเลย
จริงเหรอ
นี่มันมี
ขึ้นมาก่อน พี่วินอยู่ไหนนะเอ้าเอ้าลลินอยู่ไหนนะ ไหนใครจ้าเอกก่อนกันขึ้นมาเร็ว ว้าว ค่ะ
เอายืนดีๆขึ้นโผล่ขึ้นมานิ่ง
อ่ะยืนตรงหน่อยยืนตรงหน่อยลูก อ่ะคราวนี้เราจะขึ้นไปชั้นสองกันนะคะ อ่ะลินจับดีๆนะชั้นสองมันจะมี แมงมุมยักษ์หรือเปล่าแม่แอบเห็นอ่ะแวบๆโอ้
นั่นเหรอ เลือก
จริงด้วยมันคือสไปเดอร์แมนตัวสีดำอ่ะทุกคน
สไปเดอร์แมนเหรอ
ใช่ค่ะ
แม่ใหญ่ไหม
ว้าวเราขึ้นมาถึงชั้นสองแล้วนะคะเราก็จะมองเห็นบรรยากาศ รวมๆของบ้านยักษ์เลยค่ะว่า เป็นยังไงบ้าง นี่ พี่ยักษ์ พี่ยักษ์ยังหลับอยู่ ถ้าอย่าทำให้เขาตื่นเชียวนะ ไอ้เหมือนจริงมาก ดู โอ้โห พี่วินอย่าทำเขาตื่นเชียวนะ
ๆโอ้โห
ถังโกยขยะยักษ์ลลินมาถ่ายกับพี่ไหม โหใหญ่มากกวาดบ้านน่าจะรอบเดียว สะอาดกริบเลย อ่ะเข้าไปที่ไข่ทองคำ ป๊าป๊าถ่ายรูปให้หน่อย
คนกลับบ้าน
ใช่ค่ะว้าว ยกได้ไหมครับ พี่วินยกได้ไหม
ไม่พอ
ว้ายเดี๋ยวระวังตดแตก <laughs> ดู พี่วินพี่วินอยากเล่นไหม หวาดเสียวไหมอยากเล่นไหม แต่ว่าเราความสูงไม่ถึงอะสิ ดูเขาลงมาแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็น ของเล่นของรางวัลเต็มเลยทุกคน วันนี้เราจะไปขี่รถคุณ นี่วันนี้เราจะมาขี่รถคุณปู่กันนะคะ
ดูแล้วป๊อกรถเอง
ลาลินลาลินจะขี่สีไหน ขี่สีแดงหรือขี่สีเหลือง สีไหนนะ สีนี้คือสีอะไรคะ
พี่แม่
สีแดงโอเคเดี๋ยวเราจะขี่สีแดงกันนะแต่ว่าไม่รู้ว่าคิวเราอ่ะ จะได้คิวสีอะไรเพราะว่าต้องตามคิวนะคะ เราจะดีๆนะป๊าป๊าสตาร์ทรถแล้วว้าวมาแล้วรถคุณปู่ทุกคนไปเที่ยวแบบ <laughs> แล้วอันนี้คือกรี๊ดเลย นี่วิวข้างบนมันเขาก็จะเป็นแบบรถไฟเหินเวหานะทุกคนเห็นไหม แต่เราขึ้นไม่ได้นะเพราะว่าเราเป็นเบบีอยู่นะคะ เราก็เลยได้แบบเออนั่งรถคุณปู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ส่วนอันนี้ละลินคือซ้อมซ้อมกรีด <laughs> ซ้อมกรีดนี่นะคะบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ นี่เรามาถึงที่จุดหมายปลายทางของพี่วินแล้ว บ้านสโนว์เข้าไปข้างในจะมีหิมะกันไปเลยอาวินไปก่อนเลยครับ มันจะหนาวมากเลยนะทุกคน <laughs> ว้าว
และตอนนี้เราก็ได้เข้ามาข้างหน้าของเมืองหิมะแล้วนะคะทุกคน ซึ่งเราจะต้องเสียค่าตั๋วเพิ่มอีกคนละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็จะได้ทั้งเสื้อนะคะ แล้วก็ถุงเท้า ส่วนถุงมือนะคะ ก็สามารถซื้อข้างหน้างานได้เลยนะคะ คู่ละ สี่สิบ บาทนั่นเอง และก่อนเข้าไปเราก็ต้องเตรียมชุดเปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยนะคะทุกคน เพราะว่าข้างในมันหนาวมากๆเลย
นี่ตอนนี้เราก็ จะเปลี่ยนชุดนะคะ เป็นชุดเสื้อกันหนาวไหนละเลียนหันมาสิคะ ว้าว มันอุ่นไหมอะลูกข้างในมันหนาวมากเลยนะ ไหวใช่ไหม ละลินไหวเปล่า ไหวนะ โอเค ป๊าป๊าพร้อมแล้วป๊าป๊าเหมือนตัวอะไรนี่ โอ้เข้ามาข้างในก็คือแบบ อันนี้เป็นช่วงปรับปรับอุณหภูมิให้ข้างในมันต้องหนาวกว่านี้แน่เลยอะ ไปเลยเราจะเข้าสู่อาณาจักร ขั้วโลกเหนือกันเลย หนาวมากทุกคน บรรยากาศข้างในค่ะ พี่วินพี่วินไปดูแมวน้ำตรงนั้นไปดูแมวน้ำกัน จับหิมะได้เลยนะ ว้าว หนาวไหมป๊าป๊า หนาว พี่วินหนาวไหมคะ ไม่หนาวใส่หัวเฉยเอาไปดูหูเห็นแมวน้ำไหมเนี่ย ละลินขึ้นไหม ขึ้นแมวน้ำไหมคะ แล้วไปหา snowman ไหมคะ ไปหาพี่ snowman อ่ะลุกขึ้นไป ไปหา snowman กัน พวินไปจับดูไหม หนาวสุดๆเลยลินใส่หมวกสิคะ ว้าย <laughs> ลาลินหนาวไหมเนี่ย ใส่หมวกหน่อย ไม่เอานะ ไม่โยนใส่แม่นะ คนเยอะมากทุกคน นี่เราจะไปสไลเดอร์หิมะกันแล้ว แต่คิวอาจจะยาวนิดนึงนะคะ ว้าว คิวแอบยาวนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเพื่อความมัน ว้าว ตอนนี้เรากำลังต่อคิวไปเล่นสไลเดอร์นะทุกคน อันนั้นลินเดินไปเขาหนาวหนาวหนาวมาก หนาวแบบเกิดมาไม่เคยหนาวขนาดนี้มาก่อน หนาวที่สุดในชีวิตแล้วอะ หนาวมาก หนาวแบบ ดูปาก หนาวมากอะ อ่าพี่วินเป็นยังไงเมื่อกี้หนาวไหม ไม่ ไม่หนาวเหรอแต่จมูกแดงอะเนี่ย <laughs> สนุกมากเมืองหิมะชอบไหม ชอบ โอเค
ออกมาจากเมืองหิมะเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนอยู่ไม่ไหวหนาวเกินไป มาคลายหนาวกันด้วยรถซิ่งค่ะไปชมกันเลย
จับดีๆนะ จับดีๆนะ แล้ว แล้ว เดี๋ยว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 รอพี่เขาเปิดให้ค่ะ โอเค มาเลย นารินเดินอ้อมตรงนู้นอ้อมตรงนู้น เย้ ไงเป็นไงกว่าสนุกไหม
สนุก
สนุกโอเค เอาอีกเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปนั่งอันนี้กัน
เรืออะไรน่ะ
เรืออะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราไปดูซิว่ามันเป็นยังไง
ไปดู
โอเคลลินกับพี่วินนั่งเรือ ไปแล้วพายเรือ แล้วผีพายเรามาแล้ว พี่วินสนุกไหมคะ สนุกค่ะ โอเค ค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยไปเลย โกโก้ พี่วิน พี่วินฮัลโหล เออ <laughs> ไปเลยโกโก้ ครับผมไปเลย ว้าว พี่วินไปแล้วค่ะทุกคน ปลาบินได้
มาแวะเติมพลังกันด้วยไอติมกันต่อก่อนที่เราจะไปเล่นเครื่องเล่นต่อไปกันค่ะ
จะไปขี่รถไฟกัน มาถึงแล้วโกโก้ลินกำลังจะขี่รถไฟ โกโก้ <laughs> อลินจะมองเห็นไหมเนี่ย พี่พี่มินคิดว่าป๊าป๊าจะกรีดไหม
ที่ติดเครื่องมันหวาดเสียวขนาดเนี้ย
<laughs> ลลินลลินคิดว่าป๊าป๊าจะกรีดไหม <laughs> โอเคมาให้กำลังใจป๊าป๊ากันเนาะโอเค มันป๊าป๊าไปแล้ว แล้วสนุกไหม
สนุกถามพี่เหรอ
เออใช่
เราเรียกว่าถามไหน
ตอนนี้เราแบบ มาตั้งแต่สว่างจนถึงตอนนี้มืดแล้วเขาปิดแล้วนะคะเขาปิดหกโมงเย็น นะคะ เด็กๆก็คือ เออ นะคะ สนุกมากไว้เจอกัน บ๊ายบาย